วันนี้สวัสดีค่ะ ไปเดินออกกำลังกายกันค่ะ ไปเดินดู วิวสวยๆ ดอกไม้สวยๆกันเนาะอากาศสดชื่น ไม่รู้ว่าคุณเจนนี่จะพาไปไหนนะคะวันนี้ ไป ฟ้าก็เป็นมืดๆอยู่ แต่ก็ดีค่ะ มันไม่ร้อนนะคะ เดินแล้ว ไม่แสบผิว ชอบมากค่ะ อากาศที่นี่เดิน เดินได้ไกลเลย สิบกิโลนี่ชิลๆของหม่ามี้นะคะ ตามเราไปเดินกันค่ะ
Smiling.
หม่ามี้ชอบเดินดูบ้านเมืองเขาเนาะบ้านเขาแปลกตาจากบ้านเรานะคะ ที่นี่ยังเป็นอิฐแดงอยู่เลยเห็นไหม แล้วดอกไม้เขาก็จะทำเป็นตะมุตะมิทางเข้าบ้านประตูเข้าบ้านเขาอะค่ะ อันนี้ทางดอกไม้ตรงนี้สวยมากเดินผ่านตลอดค่ะ หน้าบ้านคนอื่นเขา
มืดตึ๊ดเตอ
อ่าหม่ามี้ชอบดูนะคะ
It's raining. สวยเวอร์วัง นางสวย
ตรงนี้ดอกไม้สวยๆหน้าร้านที่คุณแดนนี่พาเข้าไปนั่งดื่มนั่งทานนะคะ จะทำสวย ดอกแบล็คเบอร์รี่กำลังออกดอกเลย
Oh.
นี่ข้างทาง ดอกเขาก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะคะ สีขาวๆตะมุตะมิ ออกดอกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้ว เห็นคะขาวๆนั่นนะคือดอกแบล็คเบอร์รี่นะคะ ที่เมื่อปีที่แล้วที่หม่ามีเก็บนะคะ แล้วปีนี้ก็คงจะได้เก็บแล้ว นี่เป็นหมู่บ้านสร้างใหม่นะคะ บ้านที่นี่เขาส่วนใหญ่ อันนี้อยู่ชานเมืองนะคะ ไม่ได้อยู่ในเมือง จะเป็นคล้ายๆทาวน์เฮาส์อ่ะนะ อัลดี้ที่ออสเตรเลียก็มีอัลดี้เหมือนกันนะคะ ขายอาหาร ขายผัก ขายเนื้อสด มืดมาเลย ตึ๊ดตือมาเลย บรรยากาศ ดีมากค่ะ แต่ฝั่งขวามือนี่ยังแดดอยู่เลยนะ แต่ฝั่งซ้ายมือนี่มืดตึ๊ดตือ ฝนคงจะตก เราจะเดินคู่กันไม่ได้นะคะ มันอันตรายเลยต้องเดิน ฝั่งตรงข้ามเป็นผับนะคะ ชื่อสวอน อันนี้เราเข้าเมืองแล้ว หมู่บ้านเล็กๆ วิทแฮม